สวัสดียามเที่ยงทุกคน โหวันนี้หนาวมากเลยนะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังเราก็คือเป็น Public Art หรือแบบ สถามันจะเรียกว่าอะไรศิลปะ มันไม่ใช่ศิลปะ มันแบบ เหมือนสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างขนาดใหญ่ เรียกว่า Angel of the North หรือว่าเทวดาแห่งทางทิศเหนือ ก็สร้างมาไม่นานหรอก ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของคนนะ อันที่ของจริงใหญ่มากนะ แต่มันไม่มีอะไรก็คือมันเป็นแค่สถาปัตยกรรม ก็ดูเป็นอาร์ตไปแล้วกัน นั่งรถเมล์มาจากเมืองประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะมาถึงนะ เห็นแต่ไกลเลยไม่มีใครพลาดแน่นอน เอาละเสร็จจากนี้ละเราจะไปสนามบอลต่อ สนามบอลอะไรอีกแล้วเมื่อวานก็ไปแล้วนี่ นี่จะไปของซันเดอร์แลนด์จ้า หนาวเหลือเกิน แล้วก็มาถึงซันเดอร์แลนด์แล้ว เมื่อกี้ไปกินข้าวก่อน เพราะว่าหิว ก็ซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลเป็นเมืองที่อยู่ติดกันนะ มีรถไฟฟ้าถึงด้วย รถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันสองเมือง ย้ำว่ารถไฟฟ้า แต่ก็นั่งนานเหมือนกันนะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าสถานีมันก็ห่างกันนะ อารมณ์ประมาณรถไฟฟ้าเทียม แต่ว่าถ้าในเมืองก็จะวิ่งใต้ดิน ถ้าออกมานอกเมืองก็จะวิ่งขึ้นมาบนดิน แต่ไม่มีลอยฟ้าแบบบ้านเรานะ เพราะว่ามันรกสายตา เมื่อกี้ก็ไปกินซูชิมาแล้ว ช่วงนี้กินอาหารญี่ปุ่นบ่อยมากเลย คือเห็นแล้วต้องกินอะหิว เบื่ออาหารฝรั่งอย่างไร เราจะถึงสนามแหละ สนามนี้ก็ออกแนวบ้านนอกไม่มีอะไรรอบๆเลย มีสถานีรถไฟสถานีหนึ่งเดินประมาณห้านาทีจากสถานี ก็จะถึง กลับถึงห้องแล้วทุกคน หลายคนจะสงสัยว่าแล้วสะพานที่มึงบอกเราอยู่ไหน ก็คือเมื่อกี้ เราก็มุ่งหน้านั่งรถไฟฟ้ากลับมาถึงในเมือง เราก็วางแผนอย่างดีว่าเราจะลงที่มันเป็นป้ายรถเป็นแบบศูนย์รวมรถเมล์ใช่ไหมโดยปุ๊บก็จะต่อรถเมล์เพื่อนั่งไปยังสะพานสวยจริงๆ ปรากฏว่ารถเมล์แสนน่ารักของเราวันนี้เกิดปัญหา มีคนก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอกสักพักนึงก็คนก็เริ่มยาว คือมันควรจะต้องมาทุกสิบนาทีอะ สิบนาทีแรกมันก็ไม่มาทุกคนป้าป้าทั้งหลายมันเป็นผู้มีแต่กลุ่มป้าป้าและลุงก็เริ่มบ่นหันไปคุยกันผมขาวเลยนะแบบทำไมมันไม่มามันทำไมมันช้าแบบนี้ทำไมคนนั้นเนี่ยแล้วก็จะมีป้าคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นหัวโจกตะเดินบอกทุกคนที่มาถึงอะว่าเมื่อกี้มันมาแล้วแล้วมันก็ไม่ยอมรับฉัน พูดตลอดอะใครมายืนรอก็จะบอกว่านี่ฉันรอนานแล้วจะบ่นทำไมก็ไม่รู้ ยี่สิบนาทีก็ยังไม่มาสี่สิบนาทีคือแบบทุกสิบนาทีมันผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะมันก็ไม่มาคนมันก็คือเยอะมากๆใช่ไหมคือแบบเพราะมันสะสมไงโอเคเราก็รอแล้วก็ออกไปเดินเล่นกลับมาผ่านไปชั่วโมงแล้วแถวแบบยาวมากไอคนที่รอชั่วโมงที่แล้วก็ยังรออยู่นะ คือแบบป่านนี้เดินถึงแล้วมั้งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแก่เขาก็คงจะรอรถเมล์กันทีเนี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่า งั้นพรุ่งนี้แล้วกันเพราะมันเริ่มมันก็เริ่มมืดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงแม้ ถึงแม้ว่าเราจะรออย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นไปเบียดแล้วคันรอบเดียวไปไม่ได้แน่นอนแล้วกว่ารอบต่อไปจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจว่าเข้าเมืองไปซื้อ ข้าวของให้เรียบร้อยเข้าเข้าเมืองมาใช้รถอีกคันเนี่ยรถไฟฟ้านั่งเข้าไปนะเรียบร้อยซื้อของกินแล้วก็ระหว่างที่นั่งกลับนั้นเราก็มองไปทางหน้าต่างของรถเมล์เรา อีรถคันที่รอกลับมาวิ่งแล้วและไม่มีคนเลย แต่ว่ามันก็สายแล้วมันมืดแล้วดังนั้นก็ เปลี่ยนใหม่ว่าพรุ่งนี้จะไปดูสะพานไอ้สะพานที่จะดูมาจะมาดูตั้งแต่วันแรกอ่ะนี่เข้าวันที่สี่ไม่ได้ไปดูเลยมันต้องมีอาถรรพ์อะไรแน่ๆฮะยังไงพรุ่งนี้แน่นอนเพราะพรุ่งนี้วันสุดท้ายที่อยู่ที่นิวคาสเซิลแล้วต้องไปดูแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะไปโบสถ์ด้วยอาจจะทั้งหมดขึ้นอยู่กับอากาศโอเคยังวันนี้เราได้ไปดูสนามบอล แล้วก็ได้ไปดูไอ้ที่มันเป็นกางแขนอะ Angel of the North โอเค